ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิวเรื่องการดักเหยี่ยวนะครับทำหลายๆอย่างนะครับ เพื่อเอาเขาให้อยู่นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะไม่ได้นกเลยนะครับ หลังนี้ก็บ้านนก 8 เดือนนะครับ ลูกนกเยอะไหมตอนนี้เยอะนะครับ แต่เหยี่ยวก็มาคอยดักกินเกือบทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาทำการดัก2 step เลยนะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับ เราทำกรงแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราหาหนูหรือลูกเจี๊ยบนะครับ ใส่ไว้นะครับแล้วเราก็ทำบ่วงนักคราชไว้นะครับ ยังไงเหยี่ยวเขาเห็น ที่เขาจะมาดักอยู่ตรงปากโพรงเข้าของบ้านนกแบบนี้นะครับ เขาจะเห็นหนูเขาจะมา เล่นกับหนูก่อนครับ ต่อสู้กับหนูนะครับ แล้วอีก step หนึ่งนะครับ ใช้กาวนะครับ นี่นะครับ กาวทาไว้นะครับ นะครับ อันช่วงนี้ผมก็กำลังจะติดกาวนะครับติดกาวไว้อันนี้เป็นมือดักเหยี่ยวนะครับ สู้ๆหน่อย ก็ดักวิธีนี้ก็ดักได้หลายตัวแล้วนะครับ เราก็ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ นกเราจะไม่เพิ่มเลยนะครับ บางทีเราต้องสังเกตนะครับ นกมาวันสองวันแล้วหาย ถ้าเขาเห็นเหยี่ยวศัตรู ตัวฉกาจเขาเลยนะครับ เขาจะ ไม่มานะครับ อย่างหลังนู้นนะครับ หลังใหม่นะครับ นี่ก็ นกเริ่มเข้าอยู่นะครับ ก็เพิ่งได้ไม่กี่วันนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเรื่องหลังนี้ให้เรียบร้อย เพราะว่าลูกนกค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าเหยี่ยวมาจัดการบ่อยจังเลยโอเคนะครับ มีอะไรผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำการติดกาวต่อก่อน เพราะว่าสายๆเดี๋ยวเขาต้องมาแน่นอนครับ